ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoVibe สถานที่สำหรับคนรักรถล้ำยุคและสายเท่แห่งอนาคต วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรถ MPV สุดพิเศษที่ไม่ได้มีดีแค่ความกว้าง แต่ยังพรีเมียมฉลาดและดีไซน์จัดจ้านนี่คือ 2026 Toyota Sienna สีฟ้าน้ำเงินเข้มคันนี้ไม่ใช่แค่รถครอบครัวธรรมดา แต่คือยานยนต์อนาคตที่ตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์และเทคโนโลยี เริ่มที่ดีไซน์ภายนอก Sienna 2026 รุ่นใหม่นี้ออกแบบได้หรูหราและล้ำสมัยอย่างแท้จริง ไฟหน้าเลดทรงคมพร้อม Daytime Running Light ต่อเนื่องกับกระจังหน้าแบบกว้าง พร้อมแถบโครเมียมที่เพิ่มความมั่นใจในภาพลักษณ์ กันชนหน้าถูกออกแบบให้โค้งมนและแอโรไดนามิกลงตัว สีฟ้าเมทัลลิกแบบ Deep Ocean Blue สะท้อนแสงได้สวยงามมากเมื่ออยู่ใต้ไฟโชว์รูม มาดูด้านข้างกันบ้าง Sienna ใหม่ดูเหมือนรถ SUV มากกว่ารถ MPV แบบเดิมๆ เส้นหลังคาไหลลื่นอย่างนุ่มนวลพร้อมประตูสไลด์ที่แนบสนิทไปกับตัวถัง ขอบหน้าต่างตกแต่งด้วยโครเมียมเงา และล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วแบบ 2 โทนสีดำเงินช่วยเพิ่มลุคสปอร์ตเส้นสายของตัวรถมีความโฉบเฉี่ยวทุกองศา สีฟ้าน้ำเงินเข้มดูหรูหราแต่ยังแฝงด้วยพลัง เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวหรือใช้เป็นรถพรีเมียมรับส่งลูกค้า ด้านท้ายรถมีไฟท้ายเลดแบบ wraparound ที่เชื่อมต่อเป็นเส้นเดียวตลอดฝาท้าย โลโก้โตโยต้าติดตรงกลางเด่นชัดสปอยเลอร์หลังออกแบบให้เรียบลื่นเนียนไปกับแนวฝากระโปรงหลัง กันชนหลังมีลุคสปอร์ตพร้อม diffuser เพิ่มความพรีเมียมทุกมุมมองยิ่งมองจากโชว์รูมที่มีไฟขาวสะท้อน สีฟ้าก็ยิ่งเด่น ด้านเครื่องยนต์ Sienna 2026 ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังไฮบริดขนาด 2.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 245 แรงม้าประหยัดน้ำมันแต่ยังคงความแรงไว้ครบครัน เกียร์ CVT ปรับจูนใหม่ตอบสนองไวมีโหมด EV สำหรับขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าในระยะสั้น รุ่นมาตรฐานเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า แต่มีตัวเลือกขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับผู้ที่ต้องการเสถียรภาพมากขึ้น feeling การขับขี่เรียบลื่น และมั่นใจระบบช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดี เข้าโค้งนิ่งและเงียบมากแม้ขับที่ความเร็วสูง พวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบาขับง่ายในเมือง หรือเดินทางไกลก็สบายการเลี้ยววงแคบเหมาะมากสำหรับถนนเมืองใหญ่แบบกรุงเทพ มาดูภายในห้องโดยสารกัน interior รุ่นสีฟ้านี้ตกแต่งแบบ two-tone เบาะหนังสีน้ำเงินลึกตัดด้วยแถบสีดำและโครเมียมซาติน แดชบอร์ดกว้างแบบมินิมอลพร้อมหน้าจอ infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมหน้าปัดดิจิทัลเต็มระบบหลังพวงมาลัย แสดงข้อมูลขับขี่ไฮบริดและแผนที่นำทางได้ชัดเจน แสง ambient light สีฟ้าอ่อนเพิ่มความสบายตาในยามค่ำคืน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ เบาะแถวที่ 2 แบบ captain seat ใหญ่และนุ่มพร้อมพนักวางขาและที่พักแขนรวมถึงมีพอร์ตชาร์จ USB-C ให้ใช้งาน แถวที่ 3 นั่งสบายและพับเก็บเรียบได้เพิ่มพื้นที่เก็บของ หลังคา panoramic roof เปิดรับแสงธรรมชาติให้ห้องโดยสารดูกว้างและสว่าง เพิ่มความรู้สึกโปร่งสบายมีที่วางแก้วหอลายจุดช่องเก็บของหลากหลายสะดวกต่อการใช้งานจริง เรื่องความปลอดภัย Sienna 2026 จัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense 3.0 รุ่นล่าสุดประกอบด้วยระบบ Pre-Collision Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Blind Spot Monitor กล้องรอบคัน 360 องศา Rear Cross Traffic Alert และระบบช่วยจอดอัจฉริยะระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบเตือนป้ายจราจรก็มีให้ ฟีเจอร์ล้ำๆอื่นๆ ก็มีเช่นแท่นชาร์จไร้สายระบบเสียง JBL 12 ลำโพงระบบสั่งงานด้วยเสียง และกุญแจสมาร์ทพร้อม Push Start เชื่อมต่อแอป Toyota บนมือถือได้ทั้งเปิดแอร์สตาร์ทรถหาตำแหน่งรถและอีกมากมาย สรุปแล้ว 2026 Toyota Sienna สีฟ้าเข้มคันนี้คือยานยนต์สำหรับอนาคตไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่มีลูกหรือผู้บริหารที่ต้องการความสะดวกสบาย ก็สามารถขับได้อย่างมีสไตล์ทันสมัยและมั่นใจในทุกสถานการณ์ ถ้าคุณกำลังมองหา MPV ที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถหรูพร้อมความกว้าง และเทคโนโลยีขั้นสูง Sienna คันนี้แหละคือตัวเลือกที่ใช่บอกเราหน่อยในคอมเมนต์ว่าคุณพร้อมขับคันนี้หรือยัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Vibe สำหรับรีวิวรถรุ่นใหม่ดีไซน์อนาคตและรถล้ำๆอีกเพียบแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากต้องการชื่อคลิปคำอธิบาย หรือแฮชแท็กแบบมืออาชีพพร้อมอีโมจิสำหรับวิดีโอนี้บอกได้เลยครับผมจัดให้ครบแน่นอน